สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่หมู่ที่ 2 บ้านทะเลน้อย ด้านหลังนี้นะคะก็คืออู่ต่อเรือ ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือที่แรก ๆ ของบ้านทะเลน้อยค่ะ
การต่อเรือหางยาวด้วยไม้เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมายาวนาน ใช้เป็นเครื่องมือทำมาหากิน เพื่อออกหาสัตว์น้ำในระยะที่ไม่ไกลฝั่งมากนัก เพื่อเลี้ยงปากท้องของคนส่วนใหญ่ในหมู่บ้านทะเลน้อย วิธีการทำเรือหางยาว จะเริ่มจากการนำไม้มาจากจังหวัดนครศรีธรรมราช จะใช้ไม้ตะเคียนและไม้พยอมในการทำ เพราะไม้สองชนิดนี้ทนน้ำ โดยนายช่างจะนำไม้มาผ่าเป็นซีก เพื่อสร้างโครงร่างของเรือด้วยการต่อท่อนไม้ และส่วนประกอบต่างๆที่เตรียมไว้ก่อนเสมอ ส่วนการจัดวางตัวกงเรือ จะใช้ไม้ท่อนยาวและมีน้ำหนักตรงกลาง แล้วเอาไม้กงเรือติดทวนหัวและทวนท้าย เข้ากับไม้ที่เป็นส่วนประกอบ เพื่อให้เป็นรูปตัวโครงเรือขึ้นมา ต่อมาทำการปิดแผ่นไม้รอบตัวเรือตรงขอบนอกของกงเรือที่ตั้งวางไว้ ความยาวเรือที่นิยมทำเป็นเรือประมงชายฝั่งขนาดเล็ก
เรือนี่คือทำมาจากไม้ตะเคียนทอง เออซึ่ง จ่ายเป็นไอเรือ12 เมตรคือจ่ายเป็นเรือตรงเตียว ซึ่ง เรือ10 เมตร8 เมตร9 เมตรคือ7 เมตรจ่ายเป็นเรือไอประมงนะครับเป็นเรือหางยาวที่ติดเครื่อง
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางทุ่งบัวแดง ที่ตะวันส่องแสงประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้เธอต้องไป อยากไปเที่ยวไหม มีมาแนะนำ อยากให้เชื่อฉัน จะไม่ผิดหวังถ้าเธอมา แล้วเธอคิดอย่างฉันบ้างไหม ช่วยบอกทๆ อยากให้เธอพูดมา หากเธออยากไปฉันจะไปเราจะไปด้วยกัน เธอไม่ต้องเขินอายอย่างนั้น แค่เธอนั้นพูดมา แค่บอกกับฉันว่าเธอจะไป ฉันจะพาเธอไปทันที แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ
ประมงอะไรแบบนั้นปลาเปรียบประมาณประมงกันเลยซึ่งตอนนั้นมาวิ่งเรือเป็นอาชีพเสริม เดือนพันหรือไม่ถึงพันบนนั้นพออยู่ได้ ช่วงเทศกาลเลย ปีใหม่อะไรแบบนั้น นั่นมาเลยธรรมชาติช่วยบัวว่าเจ้าแต่ต้องมาตอนเช้า
สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
แล้วรู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
รู้จักจากคำบอกเล่าของบรรพบุรุษแล้วก็พวกโซเชียลเฟซบุ๊กประมาณนี้ค่ะ
แล้วความรู้สึกหลังจากได้ล่องเรือเป็นยังไงบ้างคะ
ความรู้สึกแรกตอนสัมผัสกับบรรยากาศจริงนะคะ ก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติ เราได้สัมผัสกับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเป็นสิ่งแวดล้อมที่มันล้อมตัวเราค่ะ ได้เห็นนกน้ำว่ายน้ำรู้สึกว่ามันประทับใจค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หากมีเวลาว่างหรืออยากที่จะเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัว ก็อย่าลืมที่จะนึกถึงการล่องเรือชมบัวที่ทะเลน้อย เพราะถ้าหากนึกถึงการล่องเรือที่ทะเลน้อย ก็ต้องนึกถึงบรรยากาศยามเช้า ที่เราจะได้ชมความมหัศจรรย์ของแสง ที่ค่อยๆสาดส่องลงมา แค่ได้นั่งชมความสวยงามของทะเลสาบตรงหน้า ก็คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่ทะเลน้อยกันเยอะๆนะคะ